ไม่ต้องจำบทให้เหนื่อยรายได้ดีกว่าเป็นพระเอก ขุมทรัพย์รายได้ยูโรยศวรรธน์ขึ้นแทนพระเอกต่อจากเวีย ไม่หล่อจริงทำไม่ได้ นั่งต่อหน้าผู้หญิงได้ฟรีชั่วโมงละ 40,000 ข่าวร่ามาแรงในแวดวงไฮโซที่เขาเมาส์กันจนสนุกปากอยู่ตอนนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาเล่าว่าด้วยเรื่องราวของพระเอกรูปหล่อที่กำลังมาแรงคนล่าสุด ถ้าเมื่อก่อนพูดชื่ออาจไม่มีใครรู้จัก แต่ตอนนี้เขาดังใหญ่แล้ว บอกปุ๊บรู้จักปั๊บ แก๊งไฮโซกวักมือเรียกให้มานั่งฟังเรื่องราวของพระเอกรูปหล่อคนนี้ว่าเบื้องหน้าก็เป็นหนุ่มนิสัยหล่อดีคารมดี กวนนิดๆทะเล้นหน่อยๆ ซึ่งถูกใจแฟนคลับเป็นที่สุด แต่เบื้องหลังของฮีนั้นบอกแล้วไม่อยากจะเชื่อ เพราะมีไฮโซหนุ่มใหญ่คนดัง คอยเลี้ยงดู เปย์ให้ทุกอย่างให้ รวมไปถึงประเคนแบรนด์เนมให้พระเอกรูปหล่อ ใส่ถ่ายลงโซเชียลอยู่บ่อยๆ ซึ่งหลังจากที่มดดำได้เอ่ยชื่อออกมาตรงๆว่าน่าจะหมายถึงยูโรยศวรรธน์แต่ความจริงไม่มีอะไรเลย ไฮโซรายนี้รู้จักกับผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มยูโร เลยให้ยืมเสื้อผ้าแบรนด์เนมของตนเองใส่ เพราะขนาดตัวเท่าๆกัน ดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆ เพราะตนซื้อมาก็ใส่ไม่กี่ครั้ง ที่สำคัญไฮโซหนุ่มก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้ว แถมมีดีกรีเป็นคุณหมออีกด้วย เพราะหนุ่มยูโรเผยว่าเคารพในรูปแบบของพี่ชายที่เคารพไม่ได้มีอะไรอย่างที่เป็นข่าว และตอนนี้หนุ่มยูโรก็เรียกว่างานชุมฮอตมากๆ เงินไหลเข้ากระเป๋าแบบไม่ขาดสาย รวยชนิดที่ว่าไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาเงินของหนุ่มใหญ่คนไหนมาเลี้ยงให้เสียชื่อ อีกทั้งหนุ่มยูโรยังเจอหนทางสร้างรายได้ใหม่อีกด้วย เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่เคยมีรายได้ถล่มทลายจากการไลฟ์ผ่านทาง TikTok สำหรับยูโรยศวรรธน์ทวาปี จนตอนนั้นได้ตำแหน่งเจ้าพ่อไลฟ์สด ซึ่งล่าสุดได้เจอพระเอกหนุ่มหล่อหน้าใสที่มาเดินสายโปรโมทละครเรื่องใหม่ ล่าสุดที่เจ้าตัวเล่นอย่างเรื่องเข็มซ่อนปลาย จึงไม่พลาดที่จะคุยถึงเรื่องราวได้จากการไลฟ์ผ่าน TikTok ซึ่งพระเอกหนุ่มก็เปิดเผยถึงรายได้ในการไลฟ์ให้ฟังว่าเวลาไลฟ์ใน TikTok ก็จะได้ของขวัญจากแฟนๆ ผมเคยได้เงินหลักแสนจากการไลฟ์ผ่าน TikTok ตอนนั้นได้เดือนละ 3-4 หมื่น ไลฟ์ธรรมดา 1 ชั่วโมง ก็ร้องเพลงบ้าง คุยกับแฟนๆ ก็สนุกดี เขาก็ส่งของขวัญมาให้ ผมเคยได้ปราสาทด้วยที่เขาบอกว่ามีมูลค่าเยอะสุด แต่ผมไม่รู้เลยว่าคิดเป็นเงินได้เท่าไหร่ ตอนที่ไลฟ์ช่วงนั้นผมสนุกนะ ตอนนั้นละครยังไม่เปิดกล้อง ก็มีเวลาไลฟ์ แต่ตอนนี้ผมต้องทำงานถ่ายละคร ก็เลยไม่ได้ไลฟ์เลย เพราะการไลฟ์มันใช้พลังเยอะ ต้องคุยคนเดียว ร้องเพลง entertain แฟนๆ ร้องเป็น 10-20 เพลงคนเดียวใน 1 ชั่วโมง มันเหนื่อยมาก ทำให้ไม่มีพลังไปทำงานในวันรุ่งขึ้น พอเขาส่งของขวัญมาให้ เงินก็จะเข้าบัญชีเราเลย โอนเข้าพร้อมเพย์ช่วงละคร peak ๆวันหนึ่งก็ได้หลายหมื่นอยู่ในชั่วโมงกว่าๆ ผมไลฟ์อยู่เดือน 2 เดือน ได้เดือนละหลักแสนครับ เรียกว่าทั้งหล่อทั้งรวยมากๆ สาวๆเปย์ให้ขนาดนี้ ต้องบอกเลยค่ะว่ารายได้ดีมากๆ ไม่ต้องมาคอยจำบทละครให้เหนื่อยอีกด้วย แบบนี้จะเอาเงินไปเก็บที่ไหนหมดคะเนี่ย